สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ พบกับผมบีนะครับ ทางช่องที่ดินแบ่งขายปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมที่ดินแบ่งขายนะครับ แปลงละ 1 ไร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปรับชมแปลงกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้า ทางเข้าแปลงที่ดินนะครับ จากถนนลาดยางตรงนี้ไปก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เข้าไปหน้าที่ดินประมาณ 150 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชม นะครับ นี่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ กว้างอยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ แต่ถนนจริงๆเนี่ยถนน ที่ วัดเนี่ยกว้างประมาณ 6 ถึง 7 เมตรนะครับ ตรงนี้เนี่ย ประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้ก็มาถึงหน้าแปลง ที่ดินแล้วนะครับ ทางเข้า นี่เป็นถนนหินเกล็ดนะครับผม เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับ ลงไปชมข้างในแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้จัด รังวัดแบ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เดินสายไฟเสาไฟนะครับ เดี๋ยวพา ไปชม ข้างในแปลงกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้เนี่ยเปิดขายแบ่งขายนะครับจำนวน1ไร่นะครับแล้วก็จะมี200ตารางวานะครับ แปลง200ตารางวาเนี่ยจะอยู่ ล็อกที่2แล้วก็ที่3นะครับ แปลงล็อกที่4กับ ล็อกที่1แล้วก็ล็อกที่7นะครับจะมีลูกค้าจองแล้วเรียบร้อยนะครับผม แปลงนี้เนี่ยผมยังไม่ทันได้เปิดขายเลยนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าขอเข้ามาดูก่อนนะครับแล้วก็จองเลยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีนะครับใกล้ ทิวเขานางจีนนะครับ โต๊ะก็จะมีต้นยางบัง นะครับผมแต่ก็ร่มรื่นนะครับ ก็จะเป็นที่เนินนะครับ ตรงข้างบนที่ดินเนี่ยก็จะเป็นที่เนิน ลาดลงไปนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบบรรยากาศ มีน้ำท้ายแปลงนะครับ ก็จะเป็นล็อก ที่5แล้วก็ ล็อกที่6นะครับ ตรงเนี้ยท้ายแปลงอ่ะจะมี น้ำนะครับ จะมีคลองเรียกว่าคลองห้วยน้ำอู้นะครับ ส่วนแปลงที่7เนี่ยมีลูกค้าจองแล้วนะครับ ถนนเราแบ่งถนนให้ลูกค้าเนี่ย6 เมตรนะครับ6 เมตร แล้วก็ถนนไม่ตันนะครับถนนเราแบ่งสุด ทางเลยสุดคลองเลยนะครับ สามารถเข้าไป ทำกิจกรรม ริมคลองได้นะครับตกปลา ดักปลาดักแหอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เนี่ย แล้วก็บรรยากาศรอบๆที่ดินเนี่ยก็จะเป็นสวนนะครับ มีสวนยางสวนทุเรียน สวน ผลไม้นะครับ สวนไผ่นะครับผม เนี่ยเป็นที่สูงที่เนินครับถนนเราทำให้อย่างดีนะครับ เป็นถนนหินเกล็ดนะครับ รถหินเข้ามาเนี่ย18 ตันเนี่ยถนนไม่ยุบแน่นอนครับถนนนี้แข็งแรงนะครับผม นี่นะครับ หลักหมุดมีแล้วนะครับนี่ ทุกแปลงนะครับ ทุกแปลงเดี๋ยวผมจะขึ้นผังเอาไว้ให้นะครับว่าเหลือแปลงไหนบ้างนะครับแปลงที่เท่าไหร่นะครับผม แต่ที่แน่ๆนะครับแปลงที่2ที่3เนี่ย200 ตารางวา นะครับว่างอยู่แล้วก็ ที่แปลงที่6ที่5ที่6นะครับ ตอนนี้ว่างอยู่นะครับ ที่5ที่5ที่6แล้วก็ ที่7ที่7ครับผมแปลงที่8มีลูกค้าจองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ผังเอาไว้ให้นะครับว่าเหลือแปลงไหนล็อกไหนนะครับหน้ากว้างเท่าไหร่นะครับดูตาม ล็อกได้เลยนะครับว่า หน้ากว้างของแต่ละแปลงแต่ละล็อกนะครับ ที่ดินสวยมากครับแปลงนี้ เหมาะทำสวน นะครับปลูกทุเรียนทำบ้านสวนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นบรรยากาศลมพัดเย็นสบายตลอดนะครับ ตรงเนี้ย มีน้ำมีไฟนะครับแปลงนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเรื่องไฟเราเดินมาให้ฟรีนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนแน่นอนครับ คุดแดงนะครับ ลูกค้ามาซื้อที่ดินเนี่ยสามารถ ถือโฉนดโอนแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อของท่านแล้วก็ ถือกลับ บ้านได้เลยนะครับ จากที่ดินตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผ่านหน้าวัดท่าอุดมหรือวัด ห้วยน้ำอู้นะครับมานะครับประมาณ2 กิโลเมตรนะครับถึงที่ดินนะครับ ถนนลาดยางที่เห็น ก่อนที่ผมจะเข้ามาที่ดินเนี่ย เป็นถนนที่จะเข้าไป แก่งหินเพลิงนะครับ สถานที่เที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สถานที่ล่องแก่งนะครับผม แล้วก็มีรีสอร์ทอันตรารีสอร์ท พึ่งหลวงรีสอร์ทนะครับศักดิ์สุภารีสอร์ทแล้วก็ มี รีสอร์ทตะภาพรีสอร์ทสายใหญ่รีสอร์ทแล้วก็เลยหน้าแปลงเข้าไป ตรงนี้นะครับ จะเป็น ก้านแคมปิ้งรีสอร์ทนะครับ ข้างในเนี่ยจะมีรีสอร์ทแล้วก็มีสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมนำเสนอที่ดินให้เห็นที่ดินจริง ๆ นะครับ ว่าเป็นรูปแปลงยังไงนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะมาดูที่ดินนัดชมได้ตลอดเวลานะครับ สามารถ ผมพาชมได้ตลอดเวลานะครับผม ให้นัดมาดูได้นะครับ เบอร์โทร 098อ๋อเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เบอร์โทร 0651455982 0651455982 หรือจะโทร 062 0625328782 เบอร์คุณบีกับคุณส้มนะครับ อันนี้เป็น เจ้าของขายเองนะครับ ไม่ต้องกลัว โฉนดคุดแดงแน่นอนครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับผมบี ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามแปลงต่อๆไป ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมครับ ขอขอบคุณครับ